โครงการขับเคลื่อนครอบครัวอบอุ่นด้วยสติในองค์กรนะคะ เริ่มขึ้นจากโจทย์ปัญหาของคนวัยทำงานในยุค disruption ที่ เราพบว่าเรากำลังก้าวสู่ยุคที่มีผู้สูงวัยเยอะขึ้น มีคนแตกต่างหลากหลายเจเนอเรชันในองค์กรมากขึ้น เราจะทำให้คนเหล่านี้สามารถที่จะอยู่ร่วมกันแล้วก็บรรลุเป้าหมายความสำเร็จของการทำงาน ได้อย่างไรนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ย มันมี disruption ในเรื่องของดิจิทัล หุ่นยนต์กำลังเข้ามาแทนที่งาน จำนวนมาก มนุษย์จะยังมีทักษะที่สามารถทำงานแล้วก็มีประสิทธิภาพในโลกแบบนี้ได้อย่างไร ที่สำคัญที่สุดก็คือทุกคนทำงานก็มีเป้าหมายที่จะเลี้ยงชีพ เลี้ยงชีวิตตัวเองและคนที่รักในครอบครัวให้มีความสุข แต่การทำงานในยุคที่มันบีบรัดเช่นนี้เนี่ย มันกลับกลายทำให้ครอบครัวเนี่ยเกิดความแตกแยกแล้วก็ไม่สามารถที่จะกลมกลืนไปด้วยกันกับการทำงาน โครงการขับเคลื่อนครอบครัวอบอุ่นด้วยสติในองค์กรนะคะ จึงเริ่มขึ้นจากการที่เราคิดว่าไม่ว่าทักษะใดๆที่จะทำให้การทำงานสำเร็จ สิ่งนั้นเป็นทักษะที่ย่อมติดตัวมาตั้งแต่เขาใช้ชีวิตที่บ้าน ถ้าเขาสามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์และชีวิตในระดับครอบครัวได้ เขาก็จะเป็นคนที่เมื่ออยู่ในองค์กร ก็จะเป็นคนที่สามารถทำงานแล้วก็สร้างความร่วมไม้ร่วมมือให้เกิดขึ้นได้ และการที่จะพัฒนาทักษะเหล่านี้นะคะ เราคิดว่าสติเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะว่าโลกในยุคของการเปลี่ยนแปลง การที่เราอยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบันได้อย่างมีสติและเลือกวิธีการที่จะคิดพูดทำร่วมกันอย่างที่มีเป้าหมายที่ไปสู่ความสุขร่วมกัน สติเป็นพื้นฐานของการพัฒนาทักษะเหล่านั้น นี่เป็นที่มาของการเกิดโครงการขับเคลื่อนครอบครัวอบอุ่นด้วยสติในองค์กรค่ะ การทำให้คนครอบครัวและองค์กรสามารถที่จะ รอดไปด้วยกันได้ สิ่งที่โครงการนะคะอยากที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นก็คือการพึ่งตัวเองให้ได้และให้คนอื่นเป็น อันนี้เป็นเป้าหมายของการพัฒนาศักยภาพของคนวัยทำงาน เพื่อสร้างสังคมที่มีความสุขร่วมกันค่ะ